สวัสดีเช่นกันครับอ่า คุณพี่สาวนะครับผม พี่นิคมสวัสดีค่ะ เมื่อวานนั่ง เมื่อวานนั่งหัวยายนินพา อันน้องไปอาบน้ำโอ้ยน้ำแม่นอยู่เนาะ อันมื้อนี้ตั้งแต่เช้าติ แล้วก็พาอันไปดูอยู่อันน้องเพื่อนนั่นแหละ อยู่นั่นแหละ แล้วก็เว้าไปหัวของเราไปแต่เช้าแล้วก็ว่าทดลองอันขึ้นตอนเช้าทักทายตอนเช้าแล้วว่าแล้วก็หัวเราวุกเราอุ้ยของเราอยู่ว่าปานนั้นแหล้ว สวัสดีครับยายนินมาแล้วสวัสดีครับผมจากพี่ศิลปินดาวครับ บ่าวเพชรบ่าวเพชรนะครับผมจากพี่มาลีครับ บ่าวคำหมิงสวัสดีครับผมพี่บ่าวคำหมิงเจ้าป้าหัวใจบวกบวกมานะครับผมขอบคุณมากครับพี่บ่าวคำหมิงครับนะครับผม เดี๋ยววันไหนถ้าไม่ขึ้นตรงกันนะครับผมเห็นไฟพี่คำหมิงขึ้นผมก็จะเข้าไปหาเนาะนะครับผมแต่ถ้าขึ้นตรงกันก็เข้าไปหากันไม่ได้นะครับผม นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับคือเวลาหลักของผมแปดโมงนี่ผมก็จะจะไลฟ์อย่างนี้ชั่วโมงหนึ่งเนาะหลังจากช่วงที่ไม่ใช่เวลาหลักผมก็จะขึ้นทีละยี่สิบนาทีมั่งสิบห้านาทีมั่งสามสิบนาทีมั่งแล้วแต่ลมบนเนาะ นะครับผมผมจะขึ้นแค่สั้นๆแค่นั้นแหละครับเป็นมินิครับผมนะครับผมบ่าวคำทุจ้าจากพี่นิคมครับหัวใจกอดกอดไปเลยนะครับผม ตรงนั้นก็คือทำตามคำแนะนำจากผู้ที่สำเร็จมาแล้วเนาะหลายๆท่านเลยนะครับผมก็บอกให้ทำอย่างนั้นหาลมหัวกุดหาลมหูด้วนก็ว่ากันไปแถวบ้านผมเรียกลมหูด้วนแล้วพี่นิคม แม่นบอกกับบ้านแกเรียกอะไร ลมหูกวดลมหูกุดลมหัวด้วนเนาะ ก็ที่ว่างั้นตัว บ่าวคำเหมิงสวัสดีค่ะจากพี่มาลีครับ ใช่ใช่ใช่อ๋อเรียกเหมือนกันใช่ไหมพี่ ผมก็ว่าอยู่ เอ๊ะบ้านพี่นิคมจะเรียกลมแบบไหนน้อวะ ลมหูกุดลมหูด้วนเดี๋ยว เมื่อคืนบ้านฉันอ่ะ อันอย่างสนุกเลยตุ้ยมันบอกโอ้แม่นแล้วเนาะอันบ้านพี่อัน เอฟ ซี พี่เยอะแยะเนาะก็คนเขาไปคุยกันก็สนุกกันอยู่ไอ้ไหลลื่นแล้ว แม่น อันช่วงนั้นมันก็มีทีมงานนะผมขึ้นผมก็เลยต้องอันอยู่ดูแลกันครับ ก็เขาเขาไปหาไม่ได้ แม่นอยู่ของพี่อัน เอฟ ซี พี่เยอะยิ่งต่างประเทศยิ่งหลายเนาะอันพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทั้งต่างประเทศทั้งหลายแห่งเขามาคุยกันเต็มเพราะว่าอันพี่ก็คร่ำหวอดอยู่ในนี่มานานแล้วเนาะก็อย่างว่าแหละน้องก็พอแต่เข้ามานะครับน้องก็จะค่อยๆเดินตามรอยพี่ไปนี่แหละนะครับผมหอยน้อยลอยตามคาดไปนี่แหละพี่นะครับผมยานินแล้วก็หัวแล้วนะครับผมยานินเราอารมณ์ดีเนาะเว้าไปแล้วก็หัวเราะไปแล้วขอบคุณครับนะครับผมพี่มาลีก็หัวใจกอดๆนะครับผมอ่าแล้วก็พี่มาลีก็หัวไปนะครับผมขอบคุณมากๆครับนะครับผมนะครับก็จะอยู่ให้ครบชั่วโมงเนาะนะครับผมเอาเป็นเวลาหลักเนาะเวลาหลักนี่คือยังไงก็ต้องให้ได้ชั่วโมงครับเวลาหลักได้ชั่วโมงแล้วก็ตรงนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ทั้งวันเลยนะครับผมวิ่งกระจายนะครับผมยังพี่พี่นิคมตามจริงเลยก็อยากหาแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีก็เราก็ไม่มีเราไม่มีอ่าหลังบ้านคุยกับเขาก็ไม่รู้จะส่งคำเชิญไปตรงไหนได้ไงพี่ต้องมีหลังบ้านเนาะถึงยังจะส่งคำเชิญไปได้นะครับการที่จะมาให้ให้ความรู้กันเนาะใจก็อยากจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับผมใครที่สงสัยตรงไหนก็ขึ้นมาถามอยากรู้อะไรก็ขึ้นมาถามกันอย่างเงี้ยนะครับผมอยากให้เป็นอย่างนั้นแหละนะครับผมแต่ว่ามันไม่มีหลังบ้านคุยกับกับผู้ใหญ่ที่จะมาให้ความรู้ได้ไงก็มีแต่ของพี่คนเดียวเนาะนะครับพี่หนึ่งพี่หนึ่งอะตุตาตุตาตุตาตุยตุยนะครับผมพี่หนึ่งเป็นยังไงวันนี้เห็นพี่ขึ้นแต่เช้าแล้วรอบนึงก็มันมันชนกับของผมขึ้นมินิเหมือนกันนั่นแหละก็เดินตามแบบพี่หนึ่งทำนั่นแหละก็จะก็จะซอยทีๆแบบที่พี่ทำเนี่ยวันหนึ่งเป็นสิบรอบนั่นแหละซอยให้มันถี่ยิบเลยให้มุ่นกระเตอะไปเลยนะครับผม